คุณเคยปวด ทรมาน มีอาการเรื้อรังแบบนี้ไหม มารู้จักหมอที่รักษาเน้นความแม่นยำตรงจุด นี่คือหมอเมธีภัคเวช
สุดยอดฟันธง
ตัวจริงเรื่องผ่าตัดส่องกล้องกระดูกสันหลัง หรือที่เรียกกันว่า Endoscopic Spine Surgery ศัลยแพทย์กระดูกสันหลังระดับแนวหน้า เคสรักษามากกว่า สองหมื่น เคส เทคโนโลยีล้ำสุดตอนนี้
ด้วยฝีมือของหมอเมธีภัคเวช
แผลเล็ก เจ็บน้อย ฟื้นไว ไม่ต้องนอนยาว คุณหมอไม่ได้เก่งแค่ในไทย ไปบรรยายมาแล้วหลายเวทีระดับโลก ที่ประเทศญี่ปุ่นเพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กับศัลยแพทย์จากนานาชาติ ที่เกาหลีใต้ นำเสนอผลงาน พี เอส ซี ดี เพื่อรักษาอาการปวดคอและไหล่เรื้อรังจากการกดทับเส้นประสาทหลายจุด ที่ดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์บรรยายและสาธิตเทคนิค พี เอส แอล ดี การเจาะรูส่องกล้องบริเวณหลังเพื่อรักษาหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ทุกที่ยอมรับในเทคนิคของคุณหมอ เพราะผลลัพธ์เน้นความแม่นยำตรงจุด หลายคนบอกว่ารู้สึกเหมือนได้ชีวิตใหม่กลับคืนมา ไม่ว่าจะเป็นคนดังระดับประเทศ เจ้าของธุรกิจใหญ่ ซี อี โอ ตัวท็อป หลายคนเคยผ่านมือหมอเมธีมาแล้ว ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีล้ำ หรือเคสรักษาเป็นหมื่น แต่คือความเชื่อมั่นที่คนไข้มีต่อหมอเมธี ออกแบบการรักษาเฉพาะบุคคล เพราะทุกคนไม่เหมือนกัน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ผ่าตัดส่องกล้อง KLD Clinic ที่โรงพยาบาลคาเมเลียนทองหล่อ ใครที่มีปัญหาหลังคอไหล่ที่รักษายังไงก็ไม่หาย มาทำความรู้จักพูดคุยและปรึกษาคุณหมอได้โดยตรง อาจเป็นทางเลือกใหม่ที่ช่วยบรรเทาอาการเรื้อรังได้